สบายดีสบายดียามเช้าเนาะ ยามเช้าเช้าพี่น้องอากาศดีดียามเช้านี่พอยามเที่ยงไปแล้วบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ หลังจาก
เช้ามาเกี่ยวข้าวต้มเกี่ยวกันเนาะ
เกี่ยวกลางคืนแล้วเนาะพี่น้องต่อยามมื้อเช้าเลยเนาะ บ่าวแสงกับน้องแตงเนาะ ใส่ก่อนละ จังได๋ก็สบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวแพง มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเกี่ยวข้าวหั่นแหละ ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะคือสิบ่ได้ไปไสดอกนอกจากเกี่ยวข้าว <laughs> แม่นก็ที่เกี่ยวไปแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวไปแล้วเรียบร้อย ไร่นี้เป็นไร่ที่เกี่ยวเมื่อคืนนี้พี่น้อง <laughs> นี่นี่ เป็นไร่ที่เกี่ยวเมื่อคืนนี้ บัดนี้ก็ต่อด้วย ไร่นี้ อืมอืมพี่น้อง
เยอะพี่น้องเยอะ เอาลูก
ปูสาด
มาชมบรรยากาศตอนเช้าเลยพี่น้องเอ้ย
อืมปูสาดตัวนี้สิยัง เขียวอยู่เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ เป็นพันธุ์สูงกับพันธุ์เตี้ยผสมกันพี่น้อง <laughs> จักได้มาแต่ไสพันธุ์เขาตัวนี้นะ บ่าวแพงก็ลำบากใจหน่อยหนึ่งเนาะตัวนี้นะ มันตัวสูงตัวเตี้ยมันเกี่ยวยากเนาะพี่น้อง
หกสองสาม
เขาสองสันว่าซั่น อ่าบรรยากาศยามเช้าๆเด้อ นี่น้องแตง
มามามาเกี่ยวของลมจอยกันเด้อ
เกี่ยว
สบายดี ทุกทุกคน เอฟ ซี บ่าวแพงเด้อ
อ่าโทษพี่น้อง เกี่ยวผัดเกี่ยวขาวล่มพี่น้อง
ไป
ลุยไปนี่แหละเนาะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้น่าสิเป็น อันน่ะเนาะสาวแพงน่าสิมาอยู่มื้อนี้สาวแพง เพิ่นว่าสิมาอยู่ สาวแพงสิมาซอยมื้อนี้ กับบรรยากาศเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า อากาศก็กำลังดีเนาะพี่น้องตอนนี้ อากาศกำลังดี
เป็นของงามเลยกูว่า
ตอนสวยนี่เริ่มฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มฮ้อนแล้ว อันนี้ก็มันสิล่มหลายพี่น้อง ใส่รถเกี่ยวก็ใส่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขามันล่มหน้าบ่แพง มันมีต้นไม้หลายนำพี่น้องมันใส่รถเกี่ยวมันลำบาก ต้นไม้มันหลายนำเนาะ นี่ก็ยังสิหลาย ถ้าเกี่ยวเบิดตัวสุกนี่ก็ตัวนี้ก็ยังสิหลายอาทิตย์อยู่ ยังสิได้เกี่ยว เพราะว่ายังเขียวอยู่เนาะ เขียวสุดเส้นแล้วพี่น้องเอ้ย สุดเลย บรรยากาศกำลังดีตอนนี้ แต่พอเที่ยงเที่ยงละแดดร้อนพี่น้องเฮ็ด เกี่ยวข้าวก็บ่ไปบ่มาเด้พี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็บ่ปานใดกับแดดเนาะถ้าอากาศเย็นลมๆนี่บ่าวแพงสู้ได้ เรื่องลมเรื่องหนาวนี่ ถ้าอากาศร้อนนี่บ่าวแพงก็สู้บ่ได้พี่น้อง เป็นข้าวสองชั้นโอ้ยเนาะ แบบ ดำทีเดียวพี่น้องได้สองสายพันธุ์ไปเลยข้าวก็ได้ แบบเฮ็ดนาไร่เดียวได้หลายแบบเลยนะข้าวก็ได้ เบิ่งแหน่ ตัวเตี้ยตัวสูง จักสิเกี่ยวแนวใด <laughs> ถ้าสุกมานี่ยัน ตัวตัวยาวนี่สิตัดยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะตัวสั้นนี่ก็ อากาศ รับชมบรรยากาศยามเช้าๆนำกันพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา แดดยังบ่แห้งตอนนี้ บ่มีเมฆเลยพี่น้องเอ้ย ตะเว็นกำลังขึ้น เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะทุ่งจักหน่อยก่อน คือสิบ่มีปลาขอนเนาะพี่น้อง น้ำมันก็แห้งหมดแล้ว น้ำหมอกลงเนาะพี่น้องเนาะ น้ำหมอกลงหนักเลยช่วงนี้ คือสิเบิดฝนเลยแหละ พายุเพิ่นว่าพายุเข้าก็ จักสิมาฮอดหรือบ่ฮอดเนาะ มาบ่ฮอดก็ดีคือกันเด้พี่น้อง เพราะว่าบ่าวแพงกำลังเกี่ยว อืมหมากส้มมอ หาเก็บหมากส้มมอไว้กินส้มก่อนนะ สาวแพงเพิ่นมักกินนะพี่น้องส้มมอ สองสายพันธุ์ เอาบ่แพงกัน อันนี้ก็โต๊ะสีเขียวก็มีลงมาฮอดแค่นี้แหละพี่น้อง ขึ้นไปซ้ายนี่ กำลังพอดีเกี่ยวเลยสำครับปล่อยให้ขอบไร้กับบดีนะพี่น้องเนาะปล่อยให้แห้งไร้กับบดีเพราะว่ามันหักทบลงแล้วมันเกี่ยวยาก มันหักมันหักแล้วมันบ่ไปทางเดียวกัน พอดีเกี่ยวยากบาดนี้เจ็บแอวพี่น้อง เจ็บแอวแล้วก็เกี่ยวบ่ไปบ่มานำเนาะ ทำนี้พอดีเกี่ยว พอดีงามพี่น้อง อืมทงนะสุกเบิดทงเลย สงสัยเป็นเขาพันธุ์เดียวกัน สุกพร้อมกันเบิด อากาศก็เย็น สดชื่นดีพี่น้องเย็นสดชื่นตอนเช้า เพราะว่าน้ำหมอกลงมันสิเย็นน้ำหมอกเนาะ ถ้าแดดขึ้นไปแล้วตอนเที่ยงเที่ยง สายๆขึ้นไปแล้วโอ้ บ่อยากว่าเอาเลยพี่น้องเอ้ย แดดแห้ง นี่สิเป็นข้าวเจ้าข้าวปุ้น และตัวที่เกี่ยวเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง สุดทุก ก็ถือว่าได้หลายเติบ แดดก็เริ่มออกแล้วแหละพี่น้อง เริ่มแดดมาแล้ว
อ้าวบ่แพงก็สิมาเกี่ยวข้าวโซ่ข้าวก็ป้าบไปอยากสิแพ้แล้วหน้าเบิ่งเอาเองพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็สิเจ็บแอวน้อยหนึงเนาะพี่น้องบ่เจ็บแฮง
<laughs>
เขาก็เจ็บแอวน้อยหนึง
ผู้ขาไว้แห้งแล้วแหละคันประมาณนี้นะบ่น้อยหนึ่งเนาะ
มาช่วยบ่แพงหน่อยเด้อ ส่วนเลยพี่น้อง
<laughs> พูย
ส่วนเลย เขาล่มพี่น้องเอ้ย
โหดไล่สิไปโอ้
มาใส่บ่แพงเนี่ยเด้อ
มาแพ้ช่วยบ่แพงเกี่ยวเขา คือสิยากอะละเบิ่งเขากับโอ้บ่ส่งสิช่วยกันได้ <laughs>
ใส่บ่แพงเนี่ยเด้อ
เบิ่งเขากับบ่ส่งสิซอยบ่าวแพงได้เนาะเบิ่งหัวย้อง ยังบ่พอยังมาหยุ่งอีกโอ้ป้อ
เขามันงามเกินนะพี่น้อง เขามันงามเกินมันแน่นี่แหละบอกแล้วอย่าใส่ฝุ่นลาย เขางามเกินกับบ่ได้เขาได้พี่น้องมันสิงามแต่ใบมันเนาะแต่เขาสิบ่ค่อย บ่ค่อยนักพี่น้อง เขางามเกินหลายกับบ่ดีเนาะ เอาแบบพอดีพอดีพี่น้องแบบ หามาหาพวงเนาะ ถ้ามันงามหลายนี่เห็นบ่พี่น้องมันสิมีแต่ใบ เขาบ่นักเลย ใบหลายกว่าพี่น้อง
ปวกกระมักให้ได้เขาล่ม
กวกอะสิกินเลยพี่น้องเอ้ย มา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 เจ็บแอวนำกัน
เอ้าบ่จักสิ พรรณนาโลดกับเขาล่มนะ คนละลายโลด กับหัวกับหาง
จอบทางอยู่พี่น้องหาคนมาสอย
คือสิยากอยู่ดอกมื้อนี้
นอนให้กว่าปูสาดเนาะพี่น้องเนาะ
จักหน่อยบ่าวแพงก็สิได้นอนนำอันเขาแล้วบัดนี้
เดี๋ยวบ่แพงกันนอนไปแถวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันบ่ไหวเจ็บแอวบ่ นอนนำเขาซะ
เด้อมาเด้อ
โอ้ย ผลก็สิมาแล้ว
เด้อพี่น้องคนก็มาเลยเนาะเบิ่งท้องฟ้านี่
มาห้ามคอนเขานี่ก็แน่นอนโลดสิได้อันออกงอก กันรัวๆเลย
ฝนมาอะไรพี่น้องว่าว่าท่านสุดคำว่าฝนบ่มา มาแล้วบาด
เบิ่งท้องผ้าป้าดโธ่มืดครึ้มมาแล้ว
เด้อมาเด้อมาลุยน้ำกันเด้อ
ลุยเพิ่นลุยเขาอัน ล่ม
ลุยเขางามพี่น้องเอ้ยหน้าบ่แพงเขางาม แมงมันแมงมัน แบบมด
มันมัน
อื่นจะเอาออกจากตรงเลย
นี่กัดธงขาดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาน้ำบ่แพงเด้อ
เขาไป เขาก็ล่มไปคนละทิศละทาง โอ้ยเขา
เด้อ
ข้าวสวยข้าวสวยไม่ใช่ข้าวงานพี่น้องเอ้ย
เขาสวยบ่แสง
อันนี้มันข้าวสวยนะพี่น้อง
เกี่ยวเขายำได้ช่วยยำนั่นอยู่ไหม
อืม
ยังมันจ้ะ
ข้าวสวย โอ้แมงมันเยอะ
เขาก็โป้นาให้น่ะก็ล่มคักขนาด อันนี้สิเป็นเกี่ยวเมื่อคืนนี้เนาะ
รับสมัครคนเกี่ยวข้าวหนึ่งอัตราพี่น้องเอ้ย
<laughs> แพงหับสมัครคนเกี่ยวเขาเนาะมื้อนี้ <laughs> คือสิบ่มีไผสมัครแล้วล่ะ
อ่ามาฮอดนี่ก็เวลาก็สมมาพาควรเนาะบ่าวแพงก็ขึ้นกินข้าวเช้าเนาะลงมาลุยใหม่บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเลยเนาะ จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแพงหน่อยเด้อบ่าวแพงขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายด
สบายดี
ี